โดดแล้วเร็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 ว
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลากับเขยอุบลคนไกลบ้านครับพี่น้องมาเนี่ย มาลุ้นน้ำกันครับกับบรรยากาศ แดดแดด ร่มๆหนาวๆพี่น้อง บรรยากาศในวันนี้ครึ้ม
โอ้โดดแล้ว โดดแล้วโดดแล้ว
ๆอืม มันก็สิพ้นน้ำพี่น้องเลย
โดดแล้วเร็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 ว
โอ้
โดดไปเต็มเลย
ช่วงนี้ก็ เพิ่นเก็บข้าวกันพี่น้อง ไปคล้องได้ก็ได้ยินเสียงรถเพิ่นสูบน้ำสูบหยังครับเนี่ย
เสียงรถแตก
สูบน้ำใส่ข้าวนะครับ เพราะว่าหน้าฝนบางทีมันก็ท่วมนะพี่น้องทั้งนี้ ท่วมมาเฮ็ดโซ่เหนียว เดี๋ยวเราไปนี่นะพี่น้องเราไปเรื่อยๆแล้วมันเนี่ย โดดวะ
โดดแล้ว
สองตัว
นู่นหัวเสียบข้างนอกตัว
แล้วใส่หัวแข็งอยู่พี่น้อง โอ้ เสีย
โดดแล้ว โดดแล้ว เหลือสองตัว
เหลือสองตัว
ตรงนี้น้ำขึ้นลึกอะ
ฮะ
ตรงนี้น้ำขึ้นลึก
น้ำเลิกครับฟังเนี่ย
โดดแล้ว
เลยหลอดมาสองตัวแล้วพี่น้องตอนนี้
<laughs>
ถึงที่ไหนครับนี่คือช่วงแรกพี่น้อง น้ำก็ไหลอยู่ครับแต่ไหลพอแห้ง ไหลเรื่อยๆนี่ติดในช่วงแรกๆครับเราก็ต้องขยับไปเรื่อยๆบาดนี้ ตรวจบ่
โดดแล้ว โดดแล้ว โดดไปแก้ว <laughs> สามตัวเลยเมิด
โอ้ให้เหลือจักตัวเลยบริษัทงานนี้พี่น้องรอบนี้ ป้าก็ต้องรักเอาพี่น้องจอบเอาครับ
<laughs> ขนาดตัวน้อยเดียวยังดินแรงแรง
ใหญ่มากพี่น้องมานี่
เสียงเครื่องรถดังอยู่เนี่ย
อืม เสียงก็ติดเป็นไงน้องใหญ่ไม่เรื่อยครับ รถติดเจอกับไปอีก
โดดแล้ว
เอ้า
เมิด
เห็นไหม
โดดแล้ว
เอาเอา โอ้ยปลาหน่อยครับพี่น้องเลย
โดดแล้ว <laughs> โดดมาหาคนเลย ยอมันม้วนอะเนาะลมมันน้ำมันตี น้ำมันตีม้วนเนี่ยเยอะ น้ำมันแรง งานมาแล้วมาแล้ว
นี่ เอาเลย อ๋อ
เอา คือล่วงมาเลย
ตัวปลาข้องเดียวนี่แท้ต่างกันพี่น้องเอ้ย
คนละไซส์เลยอะ
อืม
อึบ
เหนื่อยเหนื่อยโอ้โดดแล้วครับ
โอ้ยตีเร็ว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  <laughs> ตัวมันตัวดีนะ <laughs> โอ้ย
ตัวมันใหญ่ครับผม
ตัวมันโต โอ้
ซิ่วครับผม สองเส้นก็ยังติดอยู่พี่น้องปลาซิวโอ้
ขายอทากฟาดหัว
ครับ
เดี๋ยวขยับไป <laughs> นั่งไกลไปหน่อย
เราละตัวสองตัวเอาพี่น้อง
ดึงแล้ว
อุ้ยเกือบเกือบ
นู่นน่ะ เห็นยอมันตึงๆอะนะ โอ้
อุ๊ย
ปลาซิวตัวเบลอเลยอะ
ตัวปลาสิเก็บมวนครับผม
ของเดียวกันไซส์ปลาคนละแบบเลย โอ้โดดแล้ว
จอบดักเอาสิพี่น้องเลย มันก็บ่ได้ว่าหายไปนะฮะ
มันก็มาเรื่อยๆ
อืม ใครแต่ว่า ปลามีตัวใหญ่ ตัวละสามสี่ตัวครับพอได้พี่น้อง แต่ก็ว่างเปล่า
โดดแล้ว
เจอตัวยังดีพี่น้องเลย แต่ก็บ่ได้ครับ
<laughs> นี่ก็มาติด
ใส่ยอดดำเลย
<laughs> เงียบไปอีก ลองดูดิเนี่ยติดบ่ ฮึบ เงียบ
มาแล้ว อืม
มาแล้ว
อืม
ต้องรุ่นนี้นี่
มันสองเส้นเคืองพี่น้อง มีหมูไม่อยู่กับพี่น้องอัน
<laughs> เอาอืบ ติดบ่ เงียบ
บาดติดบาดบอคือกันพี่น้อง
<laughs> เออ
โอ้
โอ้
อ่า
หลายตัวอยู่ สามตัวเลย
ติดติดดีนะ
เริ่มติดแล้วล่ะ
แต่ว่าติดบาดบอเสร็จแล้วครับมันก็หายหายไปแน่อันนี้แน่ครับมันก็มาติดอีกบ่ได้ว่าเงียบขนาดนั้นครับ
อืม ไม่ใช่ว่าติดหึมหึมหึมตลอดนะป่าช่วงนี้ทำใจนิดนึง
ตัวสองตัวสามตัวนี่ประมาณหลายตัวเป็นสิบกว่านี้กันครับ เดี๋ยวไปจังหวะมัน นี่สิที่มันบ่ได้ยักโตพี่น้อง
เงียบเชียบเลย
ไปแล้วครับพี่น้องครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับผมจะพอคลิปหน้าครับ โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม